วิธีการเซตนะคะ ให้เวลาเราลงจากรถหรือขึ้นรถเนี่ยขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะ เราจะเข้าไปที่รูปเก้าอี้นะคะ แล้วก็เลือก adjust ค่ะ ก็คือการปรับตั้งค่า แล้วก็ที่ข้างล่างนะคะ มันจะมี driver easy access and exit ก็คือว่าเราจะเข้าลงรถได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือเบาะมันจะต่ำลงแล้วก็ถอยหลังไปให้ค่ะ อันนี้คือแบบแบบปกติของเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเซตตัว access อันนี้ไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมี room ให้ขาเราอะค่ะ ก้าวเข้าก้าวออกได้ รวมถึงเบาะมันจะเตี้ยลงด้วยนะคะ แบบนี้เราก็จะขึ้นลงได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราก็ตั้งให้เป็นสีเหลืองแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเปิดมันแบบนี้ มันก็จะเปิดฟังก์ชันการใช้งานนี้ให้เราค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยมันเหมาะมากคืออย่างเราอะสลับกันขับกับแฟนแล้วเวลานั้น พอแฟนมาจะเข้ารถต่อจากเราค่ะ ขาเขายาวกว่าเราใช่ไหมเขาก็จะชิดมากแล้วเขาก็เข้ารถไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คือตั้ง auto เอาไว้เลยก็ดีดีกับเราเวลาที่เราจะขึ้นลงรถด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่สูงกว่าเราขึ้นมาก็สบายด้วยค่ะ